เวลา 8:59 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันสุดท้าย ณ อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะต่างๆ รวมทั้งวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น วิทยาลัยนานาชาติ คณะสหวิทยาการ วิทยาเขตหนองคาย รวมทั้งวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,692 คน มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามนโยบายของประเทศ ส่งผลให้ปีล่าสุดได้รับการจัดอันดับโดย The Impact Ranking ให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในด้านยุติความยากจนทุกรูปแบบ อาทิระดมบุคลากรและนักศึกษาจาก 19 คณะ นำความรู้เทคโนโลยี ผลงานวิจัยและนวัตกรรม มาช่วยแก้ปัญหาของชุมชนและสังคม เช่นสร้างงานให้เกิดการสร้างรายได้ และติดอันดับต้นๆของประเทศในการรักษาสุขภาพ ส่งเสริมสุขภาพที่ดี เช่นมีโรงพยาบาลศรีนครินทร์อยู่ในมหาวิทยาลัย รวมทั้งยังติดอันดับต้นๆของประเทศในการส่งเสริมการศึกษาให้มีความเท่าเทียม เช่นจัดตั้งศูนย์วิชาชีพครูอาเซียน เพื่อพัฒนาการสอนของครูทั้งอาเซียน ภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และการส่งเสริมความเสมอภาค และขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ทั้งเรื่องการแต่งกาย ขจัดการคุกคามทางเพศในมหาวิทยาลัยเป็นต้น